หลีหงละเมอ MRTZ พี่หนุ่ยขอเก็บรถด้วยครับ เลนหนึ่งเข้าไป รอบที่ 8 ครับ โฟล์คซอง เลน 2 เข้ามา
ใจ
รอบสุดท้ายของน้องโฟล์คซองครับ เป็น FA ยังไง แล้วเป็น FA คันเดียวด้วย เลนหนึ่งเข้าไป เอาแล้ว รอบที่ 5 ครับ หลีหงโฟล์คซอง MR ขอให้โชคดีทุกคนครับ ไป รอบแรกผ่านครับตามเราพี่ป๊อปครับโดดสวย พี่ป๊อปโดดพับสวยครับแล้วพี่ป๊อปยิงพื้นขึ้นไป รอบสุดท้ายครับของพี่ป๊อปครับโดดลงไหมแล้วลงด้วย แล้วยังไง ลงไหมโอ้โห แล้วเป็นไง น้องโฟล์คซองแล้วไป พร้อมแล้วลงครับไป ลงไปหนึ่งครับ ลงไปสองครับ
เอาให้เข้า เอาให้เข้าแล้วรอบนี้รอบต่อไปเราจะต้องแก้
วางเลยครับ ไป ลงไปหนึ่งครับ ขอโชคดีครับ ไป รอบแรกผ่านครับ รอบสุดท้ายโอเค พี่ป๊อปเข้าชิง พร้อมนะครับรอบชิงชนะเลิศระวังเท้านะครับ พร้อมแล้ว ไป หลุดไปหนึ่งครับ หลุดไป